ผู้ใดพึงบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้นำของโลก ขณะยังทรงพระชนอยู่ก็ดี พึงบูชาพระธาตุแม้ประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดของพระองค์แม้ปรินิพพานแล้วก็ดี เมื่อจิตเลื่อมใสของผู้นั้นเสมอกัน บุญก็ย่อมมีผลเสมอกัน เพราะฉะนั้นจงพากันสร้างพระสถูปเจดีย์ไว้บูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้าเถิด
เมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งตรงกับวันแรม สิบสาม ค่ำ เดือน สิบสอง ปีฉลู ณ บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า ซอยลาดพร้าว สามสิบห้า จังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นบ้านของท่านผู้บริหาร บริษัท Primelife Intergroup จำกัด ได้มีการทำพิธีอัญเชิญ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งอสีติมหาสาวกทั้ง แปดสิบ พระองค์ มาประดิษฐานไว้ณที่แห่งนี้เป็นการชั่วคราว ก่อนที่จะทำพิธีอัญเชิญไปประดิษฐานณบุษบกพระแท่นวัชรอาสน์ในวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ วัดบางแคน้อย ตำบลแควอ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม ที่บริษัท Primelife ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีการครั้งนี้ด้วย และได้ถือโอกาสนี้ นิมนต์พระสงฆ์จำนวนเจ็ดรูป เพื่อเจริญพระพุทธชัยมงคลคาถา และเปิดโอกาสเป็นมหามงคลยิ่งให้แก่สมาชิกของบริษัท Primelife เจ้าหน้าที่และผู้มีจิตศรัทธา เข้าร่วมกราบนมัสการนอบน้อมต่อพระบารมี อันไม่มีประมาณ อันไม่มีประมาณกับ ของพระสัพพัญญูแห่งพระไตรโลกนาถ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยอสีติมหาสาวกทั้ง แปดสิบ พระองค์ ซึ่งนับได้ว่าเป็นพิธีมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดเช่นนี้ อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิสารีริกธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส ขออำนาจกุศลผลบุญ ที่ได้กราบสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุ จงช่วยปกปักรักษาห้อมล้อมอภิบาล ทุกท่านที่อยู่ท่ามกลางพื้นดิน ให้มีสุขสิริสวัสดิ์ พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ พร้อมทั้งปฏิภาณ ธนสารสมบัติทุกๆประการ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คิดมุ่งมา่ปรารถนาตั้งไว้ ขอให้สำเร็จโดยพลันทันที ในที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ